ชื่อหมอเขียวเชี่ยวชาญการบีบนวด ใครที่ปวดร่างกายได้รักษา นวดคลายเส้นเอ็นน่องตึง ถึงข้อชา วัยชราทั้งหญิงชายได้เป็นไป ไม่บีบนวดร่างกายคลายเส้นบ้าง จะเดินทางลำบากยากแค่ไหน นวดตำรับเฉลยศักดิ์ยังเข้าใจ มีชื่อไปทั่วภาคใต้ได้รู้กัน ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ให้เกียรติติดตามรับชม ทางเพจ วัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน หรือสมาคมหมอพื้นบ้านจังหวัดชุมพร วันนี้วันพุธที่ 20 พฤษภาคม 2563 เป็นตอนที่ 14 เกร็ดยา ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน วันนี้ ได้พาญาติโยมออกมานอกพื้นที่มารับชม สาระดีๆเกี่ยวกับการบีบนวดเส้น ซึ่งได้เป็นที่ยอมรับของชาวบ้านทั่วไปว่า มีองค์ความรู้แบบหมอพื้นบ้าน ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนว่าวันนี้ที่เราได้มาพบก็คือ โยมมีชื่อว่าหมอสมพรสุขใจ หรืออีกชื่อหนึ่งที่คนป่วยทั่วไปรู้จักก็คือหมอเขียว ปัจจุบันนี้มีอายุ 74 ปี มีประสบการณ์ในการ ดูแลผู้ป่วยนวดแบบ เชลยศักดิ์ และดูแลผู้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาเป็นเวลา 66 ปี ก่อนอื่นก็จะต้องให้ โยมหมอเขียว ได้แนะนำตัวแก่ญาติโยมสาธุชนที่ได้รับชมอยู่ทั่วประเทศด้วย ก็
อ๋อพูดใหญ่ลงนะ
พูดได้เลย
อ๋อ พูดเดียวเนาะ
ก็สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดูกล้องครับ
หมอเขียวหรือหมอสมพรสุดใจค่ะ วันนี้หลวงพ่อได้มา สัมภาษณ์งาน ดิฉันก็จะพูดตามความเป็นไปทุกอย่าง ดิฉันเริ่มเรียนภูมิปัญญานี้ก่อนนี้ฉันเป็นหมอตำแยค่ะ เริ่มเรียนตั้งแต่อายุ17
เรียน
ปี
17 ปี
แล้วมาหยุดเมื่อปีเขาไม่คลอดที่บ้านแล้วอ่ะ ฉันก็ต้อง ทำงานแบบนวดเฉลยศักดิ์รักษาคนป่วยแบบอื่นอีก ต่อไป
ต่อไปนะก็เอาเป็นว่าอนุญาตให้เอาลดแมสได้นะ เพราะว่าอาตมาปิดแมสแต่ว่าโยมหมอเขียวไม่ปิดให้เปิดแมสได้นะโยมเข้าใจทางบ้านนะเอาให้ลดแมสได้พูดจะได้พูดง่าย อยากทราบว่าได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาแบบหมอพื้นบ้านมาจากใครบ้าง
บิดาทว
บิดาทวดนะ
ดของทวดมาหลายทวดแล้วตั้งแต่
หลายทวดแล้ว
ฉันยังไม่เกิด
ท่านยังไม่เกิด ปัจจุบันนี้อยู่ที่บ้านเลขที่อะไร
101 หมู่ 9 นาพญาหลังสวนชุมพรค่ะ
มีความชำนิชำนาญในการรักษาชาวบ้านทางด้านใดเป็นพิเศษที่ชาวบ้านได้รับการดูแลรักษามาทั่วประเทศ กรณีที่มีความชำนิชำนาญเอากรณีที่หนึ่งก็คือการบีบนวด
นวดแบบเฉลยศักดิ์ค่ะ
แบบเฉลยศักดิ์
นวดแบบเฉลยศักดิ์อบมีห้องอบยามีลูกประคบคบสมุนไพรมียาให้เขากินเป็นยา
อบยา
รักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ในกรณีที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะต้องใช้เวลาในการนวดการประคบการอบและการรับประทานสมุนไพร ระยะเวลาประมาณสัก1 เดือนนี้จะ สามารถเดินได้เห็นผลได้หรือไม่
สามารถว่าเห็นผลได้เพราะฉะนั้นโรคนี้รักษาต้องใช้เวลาค่ะ
ใช้เวลานะก็คือ คนชาวบ้านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพท่านได้รับเกียรติ ปฏิบัติจากกระทรวงสาธารณสุขว่าเป็นหมอภูมิเป็นหมอ อะไรนะหมอครูปัญญาหรือหมอ
หมอครูภูมิปัญญาได้ใบประกอบโรคศิลป์เมื่อปี52ค่ะสาขาเวชค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้รับการยอมรับในภาคใต้และก็ยอมรับจากกระทรวงว่าเป็นผู้มีความชำนิชำนาญด้านการบีบนวดแบบเฉลยศักดิ์ และยังมีความชำนิชำนาญในการที่ผู้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโดยใช้ภูมิปัญญาอยากทราบในเบื้องต้นว่าหากว่าผู้ป่วย เดินทางมารักษาที่บ้าน ขั้นตอนแรกมีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะสามารถ สอบถามผู้ป่วยหรือว่ามีการ แนะนำ ให้กับชาวบ้านที่ได้รับฟังรับชมอยู่ทั่วประเทศ
มันอยู่ที่คนไข้ว่า แรงหรือเปล่าช่วยเหลือตัวเองได้หรือเปล่าถ้าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ฉันจะเก็บตัวอยู่ที่บ้าน คือนวดแล้วให้คนไข้บริหาร นะกินยาแล้วก็ใช้ลูกประคบ อยู่กับฉันประมาณให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ให้กลับบ้านนะ ฉันมีสถานที่อยู่ประมาณหกหลังค่ะ
ก็คือปัจจุบันเนี่ยโยมบ้านหมอเขียวนี่ก็จะมีสถานที่ให้สำหรับพักเนี่ยก็คือยกตัวอย่างหลังที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นสถานที่พักให้แก่ชาวบ้านที่มาจากต่างจังหวัด ก็มาดูแลรักษาอยู่อย่างดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานที่ทำการรักษาดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้น ญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ไม่ทราบว่าการบีบนวดจะต้องใช้น้ำมันใช้คาถาอะไรเบื้องต้นพอแนะนำกับชาวบ้าน้
ใช ค่ะใช้ขั้นแรกต้องปลุกเส้นค่ะ
ขั้นแรก
ต้องปลุกให้เส้นมีความรู้สึกค่ะ ให้เส้นมีความรู้สึกคือบางคนเป็นปุ๊บมาปั๊บก็ไม่ ฉันพอจะทำด้วยความชำนาญของงานได้แต่คนบางคนเป็นมาเป็นปีๆถ้าไม่ปลุกเส้นก็หลับไม่ตื่นอยู่นั่นแหละ ต้องใช้คาถาปลุกเส้นแล้วก็ให้เขาอยู่ประจำที่นอนกลางคืนเฝ้าดูไม่ให้เขาตะแคงไปทางฝั่งที่มือใช้ไม่ได้ขาใช้ไม่ได้แล้วก็ก่อไฟเหมือนอย่างอยู่ในเรือนไฟนั่นแหละค่ะใส่ไฟทั้งคืนให้เขานอนด้วยความอบอุ่นระบบเลือดจะไหลเวียนไปได้เพราะความอบอุ่นนี้เลยค่ะ
ก็ ญาติโยมที่ได้รับฟังได้รับชมแล้วว่าการรักษาเส้น การรักษาคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะต้องมีการปลุกเส้นด้วยพระคาถาแล้วก็ใช้น้ำมัน แล้วก็ใช้
ห้องอบยา
ห้องอบยาวิจารณญาณแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเน้นเรื่องความปลอดภัยของชาวบ้านเป็นหลัก
จ้า จ้าจ้ายิ่งอยู่ทุกวันนี้ คนที่มาต้องคัดกรองอย่างดีเลยค่ะ
ทุกวันนี้ก็ได้รับการคัดกรองเพราะว่าเราเลือกโยมเลือกว่าไม่อยากให้ชาวบ้านที่มาได้รับการเดือดร้อนแล้วก็หมอก็ไม่ให้เดือดร้อนด้วยเพราะว่าจะต้องปฏิบัติตามราชการให้ถูกต้อง
ว่า จ้า
แต่ว่าความทุกข์ร้อนทางร่างกายและก็คนเป็นโรคอยู่มันอดทนที่จะนอนทุกขเวทนาบางคนก็น่าสงสารเดินทางมาเพื่อให้ โยมหมอสมพรหรือหมอเขียวในนามที่เรารู้จักกันในภาคใต้ได้ดูแลรักษา ในกรณีที่ ไม่ทราบว่ามีน้ำมันในการรักษาดูแล
มีค่ะบางทีหลวงพ่อก็ให้มาด้วยหลวงพ่อที่ วัดบนเขา หลวงพ่อขวัญชัยท่าน ละเอียดไปหลวงลืมนะจ้านเดี๋ยวตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็น้ำมัน
แกก็ให้มาด้วยให้มาใช้นวดเส้นถ้าบางคนที่ใช้ลูกประคบก็ไม่ต้องใช้น้ำมันแต่ถ้าคนที่ไม่ใช้ลูกประคบก็ต้องใช้น้ำมันค่ะ
นี่คือโยมหมอเนี่ยมีประสบการณ์ทั้ง66ปี มีความชำนิชำนาญในการจับเส้นรูปเส้นถ้าในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับ สะบักจมเส้นจมจะต้องทำการบีบนวดแบบเฉลยศักดิ์หรือไม่
นวดแบบเฉลยศักดิ์ค่ะ
มีการอบด้วยไหม
อบยานวดแล้วก็อบแล้วออกมาก็ประคบยาประคบยาคนไม่ประคบฉันก็นวดน้ำมันค่ะ
ก่อนที่จะทำการรักษามีการยกราชพานครู ตามขั้นตอนแบบภูมิปัญญาโบราณหรือไม่
แล้วแต่เขาจะมีบางคนเป็นมาแล้วหมดแล้วหมดตัวแล้วฉันต้องเลี้ยงด้วยไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกเขาหรอกครูบาอาจารย์ก็รู้ค่ะบางคนมีก็ให้บางคนไม่มีจะเอาอะไรเขา เราต้องอุทิศงานตรงนี้เพื่อสังคมคนมีเขาก็ให้เขาก็ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟแต่คนไม่มีจะทำยังไงล่ะหลวงพ่อ
นี่คือเราญาติโยม
ฉันต้องเลี้ยงเขาด้วยฉันต้องเลี้ยงเขาด้วย
นี่คือเราได้รับชมได้รับฟังทางเพจวัดคีรีวงศ์แล้วก็มาเดินทางมาที่บ้านหมอ สมพรหรือว่าหมอเขียวเพื่อจะถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นจมหรือมีปัญหาเกี่ยวกับ การปวด การเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเส้นต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะ แนะนำหลังจากการรักษาหายไปแล้วดีขึ้นประมาณเกือบ 100% หรือ พอเดินได้แล้วเรามีวิธีการรักษาแนะนำให้กลับไปปฏิบัติตัวที่บ้านอย่างไรบ้าง
ให้ไปฝึกเดินให้ชำนิชำนาญขึ้นมาเจาะฝึกมือฝึก เอาแบบไหนทำราวหัดเดินเดินได้แล้วก็เดินขึ้นรถได้ก็ให้เขากลับบ้านเข้ามาเวลาที่เขามีอาการเส้นตึงอะไรนั้นแหละต้องผ่อนคลายให้เขาไว้ได้บางคนก็ไปใช้ลูกประคบเขาก็ทำเป็นแล้วนี่ลูกประคบ มานวดแล้วกลับไปคบที่บ้านใช้ลูกประคบ อยู่ที่บ้าน แล้วแต่คำว่าหมอโบราณเหมือนอย่างหนังตะลุงแล้วแต่เขาจะเป็นอะไรมาเด็กเป็นซางต้องรักษาซางให้ได้ต้องปัดซางให้ได้คนดูหักมาต้องทำได้ คนมีปัญหาอะไรก็ต้องช่วยเขาให้ได้ถ้าสิ่งที่ฉันช่วยได้สิ่งที่ฉันช่วยไม่ได้ฉันก็แนะนำไปที่หลวงพ่อ ไปหลวงพ่อกรวดเช็คว่าจะเป็นยังไงจะทำยังไงก็สุดแท้แต่ท่านแต่ที่ฉันช่วยได้ฉันไม่เคยละทิ้งงานเลยดูแลแม่และเด็กหลังคลอดด้วย ให้เขามาอยู่คอยกินยา นวดเส้นทำทุกอย่างที่คนโบราณเขาทำอย่างที่ครูบาอาจารย์ได้สอนมา
นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราได้เห็นถึงภูมิปัญญาแบบโบราณว่า นอกจากโยมหมอเขียวหรือหมอสมพรมีองค์ความรู้เกี่ยวกับการนวดแบบราช เฉลยศักดิ์แล้ว ยังมีความรู้เกี่ยวกับการอยู่ไฟแบบโบราณ การทำคลอดแบบโบราณ แล้วก็การทำภูมิ ทำพิธีกรรมแบบโบราณ ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะหาดูแลได้ยากมาก เพราะฉะนั้น ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านภูมิปัญญานี้ได้สืบต่อกันมา ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด
ทวดแล้วก็มาปู่ปู่แล้วมาพ่อ
ปู่พ่อ รวมประมาณสัก
พ่อแล้วก็มาถึงฉันประมาณ
มาถึงหมอสัก200 ปีได้ไหม
200 ปีประมาณหรือจะเยอะกว่านั้นก็ไม่ทราบค่ะ
ก็ประมาณ200 กว่าปีนะอาตมาตีว่าประมาณ200 กว่าปีนี่เป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นเพื่อเป็นประโยชน์ที่เรามาทำรายการวันนี้เพื่อให้คนไทยที่ได้รับชมเพจของวัดเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยได้รับชม ภูมิปัญญาของหมอพื้นบ้านที่มีอยู่ทั่วประเทศแต่วันนี้ผู้ได้รับฉายาว่าเป็นหมอบีบแบบเฉลยศักดิ์และก็ยังเป็นหมอเส้นและหมอยาและยังเป็นหมอแม่ทานภาษาใต้เรียกหมอแม่ทานหรือเกิดแบบสมัยโบราณวันนี้ถ้าหากชาวบ้านญาติโยมที่มีคำถามก็ คุณป้ารับสมัครสอนไหมคะคุณหนูสนใจค่ะมีคนถามมาจากทางบ้านโยมสว่างเล็กๆรับสมัครสอนรับลูกศิษย์ไหม
รับค่ะแต่ถ้าคนเดียวก็คง มันลำบากหน่อยนะถ้าสอนเป็นทีมงานที่ว่า10 คนขึ้นไปเพราะ แต่ละคนเรียนแล้วไปทำงานอย่างฉันทำไม่ได้ บาง10 คนได้สักคนดีไหม ทำยากค่ะงานตรงนี้ต้องรักด้วยใจต้องรักด้วยใจต้องอุทิศร่างเพื่อสังคมจริงๆเพราะเขาห้ามทุกอย่างการเรียกร้องเอ่ยอะไรเอ่ยใครมีก็ให้ไม่มีก็ให้ไม่ได้
ก็คือ ต้องมีจิตวิญญาณด้วย
คนไม่มี เราก็ต้องช่วยไม่ใช่ช่วยแต่คนมีนะคะคือหนี้สินธรรมของ ครูบาอาจารย์ที่มอบไว้ให้ฉันก็รับปากท่านไว้แล้วก็พยายามว่าทำได้ในงานที่ฉันชอบคนเราต้องชอบด้วยใจถึงจะทำงานแบบนี้ได้แม้แต่หลวงพ่อที่ท่านทำเป็นองค์กรที่ใหญ่โตหลวงพ่อก็ต้องถือข้อนี้ขึ้นไว้ไม่งั้นทำไม่ได้ค่ะจะเอาไปทำเป็นธุรกิจไม่ได้
เราก็ได้ยินจากปากของโยมหมอสมพรสุขใจแล้วว่าการถ่ายทอดการรับศิษย์นั้นท่านไม่ห้ามท่านยินดีที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้แต่ขอให้คนที่ เข้ามาศึกษาเล่าเรียนมีจิตวิญญาณของความเป็นหมอมีจรรยาบรรณของหมอเพราะบางรุ่นเนี่ย10 คนอาจจะได้ประมาณสักคนหรือ2 คนเพราะฉะนั้นขณะที่เราทำรายการอยู่ตรงนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ยังมีชาวบ้านที่เป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังมาคอยรอรับบริการอยู่ที่บ้านณเลขที่
101
101 หมู่ 9 ตำบลนาพยาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีข้อสงสัยติชมรายการฝากข้อความมาถึง โยมหมอเขียวหรือหมอสมพรได้เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลายในการถ่ายทอดถ้าเห็นว่าดีแล้วแชร์ให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นว่ายังมีหมอที่อนุรักษ์ภูมิปัญญาของไทยสมบัติของชาติรากเหง้าของชาติถ่ายทอดและก็รักษาชาวบ้านที่มาถ่ายทำวันนี้ไม่ได้มาเพื่อจะ ขายยาหรือว่ามาขายหมอไม่ใช่เพื่อให้คนไทยได้รู้ว่าการทำการรักษาแบบภูมิปัญญายังมีหลงเหลืออยู่และก็เป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้ตั้งแต่สาวสาจนปัจจุบันนี้อายุ 74 ปีก็มีประสบการณ์ 66 ปีเมื่อวานซืนเราก็ได้ดูหมอต่อกระดูกวันนี้เรามาพบกับหมอที่ใช้มือและเท้าในการรักษาผู้ป่วยและก็มีองค์ประกอบคือการใช้ยาในการอบปีหนึ่งมีการไหว้ครูกี่ครั้ง
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียว
วัน
คนที่รักษาจะต้องมาร่วมไหว้ครูกันหรือไม่
มาร่วมกันค่ะแล้วแต่ใครมีโอกาสถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่ยึดติดเป็นกฎของหมอทีเดียวเพราะทุกคนหายแล้วก็เหมือนอย่างคำโบราณที่เขาว่าเวลาเจ็บดูหมอเหมือนแก้วหายแล้วหมอหมาเหมือนกันเราก็จะยึดติดว่าทุกคนต้องมาไม่ได้แต่ถ้าเขาถือได้มันดีของเขาแหละค่ะ ทุกคนต้องทำใจเมื่อมาเรียนรู้ภูมิปัญญาตรงนี้สอนโรงเรียนมีแล้วสอนมาแล้วสอนเป็นร้อยได้3 คน
ก็ในประสบการณ์ที่โยมหมอเขียวให้องค์ความรู้ก็คือสอนมาเป็นร้อยแล้วแต่ร้อยละ3เกิดประโยชน์ร้อยละ3แต่ความรู้องค์ความรู้ที่เข้าไปนั้น สามารถที่จะปฏิบัติช่วยเหลือชาวบ้านที่ทุกขเวทนาทุกข์ร้อนได้เพราะฉะนั้น โยมหมอเขียวเนี่ยเป็นคนพูดน้อยแต่ต่อยหนักคือการทำงานเสียสละ 100% อุตสาห์สร้างที่เพื่อสำหรับการดูแลชาวบ้านไว้ประมาณเกือบ10หลังและมีที่อบมีสมุนไพรและสร้างลูกศิษย์ไว้เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อให้ภูมิปัญญานี้ไม่สูญหายสู่รุ่นท่านและก็รุ่นคนอื่นต่อไปเพราะฉะนั้นญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านก็เจริญพรทุกๆท่านมีคำถามฝากมาถึง โยมหมอเขียวหรือหมอสมพรว่ายังไงก็ฝากมา หายากมากครับชอบหนูชอบจ้าขอบคุณมากก็ มีน้ำมัน บอกมีวิธีการเคี่ยวน้ำมันรักษาบ้างหรือไม่
มีค่ะมีค่ะ
ครับ
เคี่ยวน้ำมันใช้น้ำมันมะพร้าวน้ำมัน
งา
งาและน้ำมันที่ผสมมีตัวยาอีกเยอะแยะ
ในการรักษาบีบ
ในการรักษาบีบนวด ถ้าคนไหนที่จำเป็นต้องอบยาคือไม่ต้องใช้น้ำมันเพราะเวลาอบยาแล้วสมุนไพรที่ตัวมีทั้งนั้นอบยา ว่าประคบยาเป็นน้ำเป็นยาทั้งนั้นเขาอยู่กับยาลูกประคบแต่ถ้าคนที่อบแล้ว เขาบอกว่ามีอาการอยู่ตรงนี้ฉันก็นวดกับน้ำมันค่ะ นวดให้เขาไปนอนได้ แต่นั่นแหละน้ำมันสมุนไพรถามว่า มันเลอะไหมคนสมัยนี้เขารับไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเขาอยากจะอบยากันมากแต่ถ้าต้องการนวดน้ำมันฉันก็นวดให้ต้องการประคบฉันก็ประคบให้คือเราจะเป็นภาคบังคับไม่ได้สมัยนี้เขาเรียกว่า เสรีเขาจะต้องการอะไรก็จะมีงานตรงนั้นให้เขา
มีคำถามมาจากทางบ้านว่า มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้น พอที่จะช่วยรักษาได้บ้างไหมคะ
ได้ค่ะมาเลยค่ะ ถ้าอยู่ไกลมีที่พักให้อยู่ด้วย
อยู่รัตดาวันประดับสารมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นก็สามารถเมื่อดูเพจแล้วก็ฝากข้อความมาแล้วก็เดี๋ยวจะพามาไว้ที่บ้านโยมหมอสมพรหรือหมอเขียวได้ถ้าใครมีคำถามเนี่ยมีคำถามเข้ามาแล้วว่า กระดูกทับเส้นเป็นมากี่ปีแล้วโยมในกรณีกระดูกทับเส้นจะต้องมาอยู่พักที่บ้านสักกี่วัน
ก็แล้วแต่อาการค่ะเรื่องนี้จะกะบริเวณให้เขาไม่ได้บางคนก็สู้ทุกอย่างสู้งานนวดก็ได้อบก็ได้ประคบก็ได้คงไม่นานแต่บางคนน่ะอะไรก็ไม่ได้ยาก็ทานไม่ได้มันไม่อร่อยนะยาสมุนไพรอ่ะ ยาก็ทานไม่ได้นวดเจ็บก็ไม่ได้ประคบ ก็ไม่ได้เนี่ยตรงนี้มันอยู่ที่คนเป็นถ้าอยากจะหายต้องสู้ถ้าไม่สู้คือหายยากนะคะ
ในกรณีผู้ป่วยมารักษามีข้อห้ามเกี่ยวกับการรับประทานอาหารของแสลงบ้างหรือไม่
มีแล้วแต่ใครจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้ถ้าได้คือดีที่เขาเหมือนอย่างเช่นที่บอกว่าของแสลงผักดองนี้ห้ามรับประทานเขาก็จะรับประทาน ขนมจีนฉันห้ามนะ เกี่ยวกับเส้น ของหมัก แต่เขาหิวว่าเขาจะกินสมัยนี้ยากไม่เหมือนนะโบราณคนโบราณเขาเชื่อแต่คนสมัยนี้เขาเชื่อปากค่ะที่เขามีโรคเยอะเพราะปากเขาเลยค่ะ
ก็เราได้รับคำบอกกล่าวจากโยมหมอสมพรหรือว่าหมอเขียวแล้วว่า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกำลังรับชมเกร็ดยาภูมิปัญญาตอนที่14หมอพื้นบ้านเกี่ยวกับการนวดแบบราชศักดิ์เฉลยศักดิ์แล้วก็นวดรักษามาเพื่อพาดแล้วก็ยัง ประกอบพิธีกรรมอย่างอื่นได้อีกในประสบการณ์66 ปี อยู่ปัจจุบันท่านก็ยังแข็งแรงยังสงเคราะห์ชาวบ้าน ยังตามปกติอยู่เพราะฉะนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่กำลังรับ ชมรับฟังเพจไลฟ์สดของทางวัดซึ่งโยมหมอสมพรก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่อยู่กับสมาคมหมอพื้นบ้านจังหวัดชุมพรที่จะทำหน้าที่สงเคราะห์ชาวบ้านในโอกาสต่อไปเพราะฉะนั้นมีคำถามว่า ปวดแขนมากค่ะอยากจะไปรักษาบ้านอยู่ไหนล่ะโยมปวดแขนมากเนื่องจาก ไม่มีคำถามมีปวดแขนมากอยากจะไปรักษาถ้าไม่ไกลก็รักษาก็สามารถเดินทางมาที่บ้านโยมหมอเขียวได้ ในกรณี มีคำถามอย่างอื่นอีกไหมคะโยม นะก็ขอเจริญพรโยมทุกท่านที่เข้ามารับชมกัน จากหลายที่นะคะขอบคุณแล้วก็จะมีคำถามอย่างอื่นอีกไหมก็เราจะสอบถามเกี่ยวกับ องค์ความรู้ ที่ได้รับถ่ายทอดมาเป็นปู่ย่าตายายจะเน้นเรื่องอะไรเป็นหลัก
ถามว่าเน้นอะไรเป็นหลักนะหลวงพ่อฉันก็เน้นทุกอย่างไม่ว่าทำงานอะไร
ทำเส้น
ทำเส้นทำกระดูก
ทำกระดูก
เด็กเป็นญาติเป็นซางเป็นอะไรคนไข้เป็น เกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับโรคไตกระใสอะไรเนี่ยต้องทำได้หมดบอกแล้วว่าคนหมอโบราณเหมือนอย่างหนังตะลุงเช่นหลวงพ่อเหมือนกันหลวงพ่อทำได้หมดแต่ฉันไม่เก่งเหมือนหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านศึกษามานานแต่ไม่เป็นไรนะถือว่าเราพี่น้องกันสักวันหนึ่งฉันอาจจะ หลวงพ่อต้องแนะนำสิ่งที่หลวงพ่อจะเอาไปไหนหลวงพ่อไปแล้วหลวงพ่อก็พาไปฉันไปแล้วฉันให้ลูกศิษย์ทุกคนที่ใครอยากได้ ไม่พากลับหรอกค่ะจะฝากภูมิปัญญานี้ไว้คู่พื้นแผ่นดินไทย จะให้ลูกหลานคนต่อไปที่เอาไปทำด้วยใจค่ะ
ก็ก่อนจะจบรายการก็ขอสรุปให้แก่ญาติโยมที่รับชมเพจไลฟ์สดทางวัดคีรีวงศ์หรือเพจ ไลฟ์สด ที่เราได้ออกพื้นที่มาที่บ้านโยมหมอสมพรหรือหมอเขียว สรุปง่ายๆว่าท่านมีองค์ความรู้เกี่ยวกับการนวดแบบเฉลยศักดิ์สามารถที่จะรักษาเกี่ยวกับยาต้มและก็คือโรคทั่วไปได้เป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้สะสมมา66 ปี แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดถ้าหากผู้หนึ่งผู้ใดมีความสนใจก็สามารถที่จะ มาขอคำชี้แนะแนะนำก็ถ้าพูดถึงความเป็นจริงแล้วก็ คือบุคลากรที่มีความสำคัญทางภูมิปัญญาของชาติที่คนไทยเรา มีอยู่ทั่วประเทศแต่ไม่ได้รับทราบว่าเขามีองค์ความรู้ทางด้านใดบ้างวันนี้เราได้มา พบปะแล้วก็ได้มาเรียนรู้การรักษาสุขภาพเพื่อเผยแผ่ให้กับชาวบ้านเพราะนั้นท้ายที่สุดของรายการก็ขอ ให้โยมหมอสมพรฝาก สาระดีๆเกี่ยวกับชาวบ้านที่รับชมเพจอยู่ทั่วประเทศด้วย
ค่ะทุกคนทำงานด้วยตัวและหัวใจ แล้วอย่าลืมคำที่ในหลวงท่านสอนไว้ว่าคนที่เป็นหมอแบบนี้ต้องเป็นผู้ให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละคือภูมิปัญญาไทยอย่าคิดเอาว่าเงินตัวเดียวที่จะพาไปได้ไม่ได้หรอกค่ะฉันตายไปฉันก็ไม่ได้เอาอะไรไปฉันเป็นผู้มีแต่ให้แต่บางคนก็คิดว่าหมอโง่ หมอไม่ทันเราหรอกขอให้ภูมิปัญญานี้จงสู่จิตใจของคนทุกคน ถ้ารักจะทำงานมาฉันก็จะสอนแต่อย่างน้อยให้ได้สัก10 คนคือว่าเวลาสอนนั่นมันก็ ใช้เวลามากบางคนรักด้วยใจบางคนรักด้วยธุรกิจบางคนก็รักด้วยความจำเป็นมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะถ้ารักด้วยใจมาเลยตรงนี้ฉันสอนคุยด้วยนะคะ
ฝากเบอร์โทรด้วยมีคนติดต่อสอบถามอาการขอติดต่อสอบถามอาการได้ที่เบอร์โทร
จดไว้นะคะ087
087
269
269
29
29
21
21โดยตรงสายตรงหมอสมพรสุขใจหรือหมอเขียวมีปัญหาสุขภาพเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกมีปัญหาเกี่ยวกับยาต้มมีปัญหาลูกไม่สบายอาการต่างๆติดต่อโดยตรงดังเบอร์ที่ท่านบอกไป
แต่เดี๋ยวแต่ขอร้องคนที่มาเรียนนั่นน่ะอย่าให้อายุตั้ง
ก็
60-70 นะเพราะจะพาภูมิปัญญาไปทิ้งขอให้จำกัดอายุด้วย
ตั้งแต่
40 ขึ้นไป
อัพ40 ขึ้นไปสามารถเข้ามาศึกษาและเรียนได้
นั่นน่ะ 40 ขึ้นไปสามารถเข้ามาศึกษาเล่าเรียนได้
ไม่หวงวิชา
ไม่หวงเอาให้ทั้งหมดเลยแล้วแต่บุญวาสนาของใครที่จะพามันไปพาเข้าไปได้ ภูมิปัญญานี้ไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีคู่กับประเทศชาติของคนไทย ในหลวงท่านขวากไว้ฉันก็ทำตามคนที่เป็นหมอต้องเป็นผู้ให้ ถ้าเป็นผู้รับไม่สำเร็จหรอกค่ะเพราะเป็นบุญกุศลทานตรงนี้ต้องสร้างคู่กัน ทุกคนจำไว้ถ้าอยากเรียนมาได้เลยบ้านเลขที่ที่ให้ไปแล้วและเบอร์โทรที่ให้ไปแล้ว
101 หมู่ 9 ตำบลนาพญาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรได้ 24 ชั่วโมง
นาพญาหลังสวนชุมพร นั่นแหละ ได้24 ชั่วโมง
ก็ขอบคุณเจริญพรขอบคุณโยมหมอสมพรแล้วก็ ญาติโยมที่รับชมเพจวัดคีรีวงศ์ในวันนี้ท้ายที่สุดในรายการก็ ขอเจริญพรให้ทุกคนเล็งเห็นถึงสมบัติของชาติ ภูมิปัญญาของชาติไม่ว่าจะแผนกไหนสาขาไหน ถือว่าเป็นองค์ความรู้ของปู่ย่าตายายสู่รุ่นสู่รุ่นมาสู่เราช่วยกันอนุรักษ์ และก็ช่วยกันดูแลเพื่อไม่ให้สมบัติของชาตินั้นสูญหายไป วันนี้ก็ขอเจริญพรทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านเมื่อชมแล้วกรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ทุกๆคน1ไลค์1แชร์เพื่อดูแลคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอเจริญพร
สวัสดีค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อทำงานด้วยใจนะคะ ฉันปิติยินดีมาก เพราะท่าน อายุน้อยจริง แต่ท่านศึกษาทางนี้มากมายเหลือเกิน ท่านเป็นพี่ชายที่ฉันศรัทธาและเลื่อมใสต่องานที่ท่านทำเพื่อประโยชน์ของสังคมจริงๆ ทั้งตัวและหัวใจ บางวันไม่ได้ฉันข้าวเลยนะคะ แกก็สู้ บางทีแกสู้จนช็อกแกก็สู้ ฉันก็ยินดีด้วยที่ในญาติโยมของฉันที่เป็นเหมือนอย่างหลวงพ่อเนี่ยถ้ามีก็3 คนนะหลวงพ่อนะ เราก็ชื่นใจว่างานนี้มันจะไม่สูญเสีย ขอขอบคุณค่ะทุกคน หลวงพ่อสวัสดีค่ะ